สวัสดีค่ะกียะค่ะ จากร้านคลังท่อแก่งหางแมวนะคะ วันนี้เราจะพาลูกค้านะคะ ไปดูในร้านกันว่าเรามีของเป็นท่อเป็นอุปกรณ์แบบไหนกันบ้างนะคะเชิญเลยค่ะ ส่วนอันนี้นะคะเป็นโกดังท่อของเรานะคะ ลูกค้าจะเห็นได้ว่าท่อของเราจะมีสองสีนะคะ เป็นสีฟ้ากับสีเทา สีฟ้าตอนนี้จะเป็นมกใหม่หกหนึ่งค่ะ ส่วนสีเทาก็จะเป็นมกอุตสาหกรรมค่ะ อันนี้เป็นท่อเทาของเรานะคะ เป็นท่ออุตสาหกรรมนะคะหกหนึ่ง เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะ เราจะมีการเปรียบเทียบระหว่างท่ออุตสาหกรรมกับท่อเกษตรให้ลูกค้าดูกันนะคะ ค่ะ ทางนี้นะคะเป็นท่อสีฟ้านะคะ ลูกค้าจะสามารถดูได้ว่าเป็นมกใหม่หกหนึ่งหรือเปล่านะคะ ต้องดูตรงนี้ค่ะ ค่ะ ด้านในนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวโชว์ข้อต่อทั้งหมดนะคะ ค่ะ อุปกรณ์ช่างทางร้านของเราก็มีด้วยนะคะ ส่วนด้านในนี้นะคะจะเป็นที่สต็อกอุปกรณ์ของเรานะคะ รับรองว่าลูกค้าจะมาแบบซื้อเยอะซื้อน้อยแค่ไหน รับรองว่าลูกค้าจะได้กลับไปครบทุกจำนวนเลยค่ะ ทั้งหมดนี้คือคลังท่อแก่งหางแมวนะคะ คลังท่อของเรามีทั้งหมดสามสาขาค่ะ สาขาที่หนึ่งก็คือสาขาปลวกแดงเป็นสาขาใหญ่นะคะ สาขาที่สองก็คือวังจันทร์ค่ะ สาขาที่สามก็คือที่นี่แก่งหางแมวค่ะ ลูกค้าคนไหนสนใจนะคะ จะเข้าไปสอบถามใกล้ที่ไหนไปที่นั่นได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์ไว้ให้หลังคลิปนะคะ ค่ะ พบเกียร์ได้ที่สาขาแก่งหางแมวนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ